เครียดจังทำยังไงดี ลองมานวดกดจุดกันดูนะคะ เวลาที่เราเครียดมากๆนะคะ นอกจากเราจะหาวิธีรับมือกับความเครียดทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อบรรเทาความเครียดนะคะ การนวดกดจุดการฝังเข็มนะคะ ก็ช่วยลดความเครียดได้ค่ะ ซึ่งเขาจะเข้าไปจัดการเรื่องของการไหลเวียนลมปราณแล้วก็เลือดทั่วร่างกายของเรานะคะ เมื่อลมปราณในร่างกายของเราเนี่ยไหลเวียนคล่องตัวขึ้นค่ะ จะทำให้เรามีอารมณ์ที่ผ่อนคลายขึ้นนะคะ แล้วเขาก็ยังจะเข้าไปจัดการเรื่องของอวัยวะต่างๆ ที่ถูกกระทบเมื่อเราเครียดมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจตับแล้วก็ม้ามค่ะ วันนี้หมอแนนก็จะมาแนะนำสามขั้นตอนการนวดกดจุดเพื่อบรรเทาความเครียดนะคะ จุดที่หนึ่งนะคะ จุดนี้เพิ่งพูดไปเมื่อตอนที่นวดรอบๆดวงตาเพื่อผ่อนคลายดวงตานะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะก็จะช่วยบรรเทาเรื่องของความเครียดได้ด้วยค่ะ คนที่เครียดมากๆนอนไม่หลับนะคะ หงุดหงิดก็กดที่จุดนี้เลยค่ะ จุดนี้ชื่อว่าจุดยิ่งถางนะคะ จุดยิ่งถางเนี่ยก็จะอยู่ที่กึ่งกลางหัวคิ้วของเราทั้งสองข้างเลยนะคะ เวลาที่เรากดนะคะ เราจะใช้นิ้วชี้กดแบบนี้นะคะ ก็ได้นะคะ เวลาที่เรากดเนี่ยให้เราหลับตานะคะ ก็จะมีความผ่อนคลายค่ะ หรือว่าเราจะใช้ตรงนี้นะคะ กดลงไปแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ช่วงนี้หมอแนนจะชอบใช้ช่วงตรงนี้นะคะ ในการนวดกดจุดที่จุดนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ใช้สายตาเยอะแล้วก็บวกกับความเครียดด้วยนะคะ บางทีช่วงที่นอนไม่หลับนะคะ เราก็กดคลึงๆแบบนี้นะคะ ได้เลยค่ะ สบายนะคะจุดนี้ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะมีสองจุดเลยค่ะ ทั้งแขนซ้ายแล้วก็แขนขวาค่ะ จุดนี้นะคะ ชื่อว่าจุดในกวนแล้วก็ไหว้กวนค่ะ จุดในกวนนะคะ จะอยู่ด้านในข้อมือของเราตรงนี้นะคะ ส่วนจุดไหว้กวนเนี่ยจะอยู่ด้านนอกฝั่งนี้นะคะ จุดในกวนนะคะ จะเป็นจุดของเส้นลมปราณเยื่อหุ้มหัวใจค่ะ ส่วนจุดไหว้กวนนะคะ จะเป็นจุดของซานเจียวค่ะ ซานเจียวเนี่ยก็เป็นอวัยวะพิเศษของทางแพทย์แผนจีนนะคะ จะเป็นอวัยวะที่ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนลมปราณทั่วร่างกายนะคะ ตั้งแต่ part บน part กลาง part ล่างค่ะ การนวดที่จุดซานเจียวนะคะ หรือว่าจุดบนเส้นลมปราณซานเจียวเช่นจุดนี้นะคะ ก็จะทำให้การไหลเวียนลมปราณในร่างกายของเรานะคะ ไหลเวียนคล่องตัว เราก็จะผ่อนคลายมากขึ้นค่ะส่วนจุดในกวนนะคะ จุดในกวนเนี่ยก็จะเป็นจุดของเส้นลมปราณเยื่อหุ้มหัวใจ จะช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรงนะคะ คนที่หงุดหงิด ขี้โมโหนะคะ ใจสั่นใจหวิว รู้สึกหายใจไม่โล่ง หายใจไม่ทั่วท้อง หายใจไม่สุดนะคะ ก็สามารถกดที่จุดในกวนเป็นประจำได้เลยค่ะ โดยวิธีหานะคะ จุดในกวนจะอยู่ฝั่งด้านในตรงนี้นะคะ จากข้อมือของเราตรงนี้นะคะ ให้เราทาบขึ้นมาสามนิ้วแบบนี้ค่ะ จุดจะอยู่กึ่งกลางที่แขนของเราตรงนี้นะคะ ส่วนจุดไหว้กวนนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ จากข้อมือของเรานะคะ ทาบมาสามนิ้วแบบนี้เช่นกันค่ะ เขาก็จะอยู่กึ่งกลางที่แขนของเราเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทั้งสองจุดในกวนแล้วก็ไหว้กวนนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกันแบบนี้เลยค่ะ เวลาที่เรากดนะคะ จะแนะนำให้เอานิ้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดันที่จุดไหว้กวน แล้วก็กดคลึงไปแบบนี้นะคะ เวลาที่เรานวดแบบนี้นะคะ ก็จะเท่ากับเราได้กระตุ้นทั้งสองจุดพร้อมกันเลยค่ะ เวลานวดนะคะ เราก็นวดทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ สลับกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ระบายความเครียดออกจากร่างกายค่ะ จะอยู่ที่ง่ามนิ้วเท้าของเราทั้งสองข้างเลยนะคะ ที่ง่ามนิ้วโป้งที่เท้าของเราทั้งสองข้างนี้นะคะ ชื่อว่าจุดไท่ชงค่ะ จุดไท่ชงจะเป็นจุดของเส้นลมปราณตับค่ะ การนวดกดจุดที่จุดนี้นะคะ จะช่วยลดความเครียดระบายไฟออกจากตับของเราค่ะ คนที่ขี้หงุดหงิดนะคะ กดจุดนี้อาจจะจี๊ดเป็นพิเศษค่ะ จุดไท่ชงนะคะ จะอยู่ที่ง่ามนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้ของเราที่เท้านะคะ วิธีหาให้เราคลำขึ้นมาแบบนี้นะคะ จนสุดตรงนี้นะคะ จะติดไม่สามารถวิ่งลงไปได้แล้วตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นจุดไท่ชงค่ะ วิธีที่เรานวดกดจุดนี้นะคะ เราสามารถกดจิกๆไปที่จุดนี้ได้เลยค่ะ สองถึงสาม นาทีนะคะ หรือว่าจะใช้เล็บจิกแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าใช้วิธีนวดคลึงลงไปแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เราจะนวดคลึงลงไปแบบนี้นะคะ จากง่ามลงไปถึงตรงซอกนิ้วตรงนี้เลยค่ะ เป็นการระบายไฟออกจากตับนะคะ เป็นการลดความเครียดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นวดไม่ยากเลยนะคะ คนที่รู้สึกว่าช่วงนี้เครียดเครียดหงุดหงิดนอนไม่หลับนะคะ หรือว่าใจสั่นใจวิวนะคะ ลองนวดกดจุดตามคลิปนี้ดูเป็นประจำเลยค่ะ